ครับมาพี่น้องกินข้าวกันมื้อนี้ได้หอยคางไปหาหอยคางมาได้หลายพี่น้องมื้อนี้หอยคางหน่วยบักใหญ่เลยแซ่บๆแน่นๆพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดนำกันแซ่บๆพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาตำบักพริกแล้วก็เอาน้ำกระเทียมดองใส่พี่น้องแล้วก็ปรุงตามที่เฮามักพี่น้องน้ำกระเทียมดองสิแซ่บมันกินนัวราดนะพี่น้องราดเผ็ดๆอืมหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องดูพุ่นไปหาได้หลายเติบพี่น้องประมาณอืมอืมสุดยอดซื้อเขาก็บ่ใหญ่ปานนี้พี่น้องแต่พ่อรู้จักหม้องมันนะอืมหน่วยใหญ่เด้พี่น้องรู้จักหม้องรู้จักแหล่งมันแล้วไปหาหอยกระปุกเลยกันรู้ว่าหอยคางมันอยู่แบบใดนะโอ้เผ็ดพี่น้องแซ่บๆนำกัน อืมอืมแซ่บครับพี่น้องคือหอยแครงแหละแต่มันหน่วยใหญ่ลูกบักใหญ่เลยฉ่ำๆเลยโอ้พริกเผ็ดพี่น้อง <coughs> แซ่บ <coughs> มันสิกินแซ่บกว่าหอยกระปุก มันสิหวานมันหน่วยมันใหญ่แซ่บกว่าหอยแครงพี่น้องมันหอยแครงอีกก็สิแซ่บหน่อยหนึ่งแต่ว่านี่แซ่บกว่าหอยแครงมันสิกินแล้วสิหวานมันน่ะสิมันน่ะพี่น้องหน่วยมันใหญ่มันเต็มคำอืมสุดยอดพี่น้องผู้ใดเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดไปพี่น้องขยันเฮ็ดเอาคลิปเดียวคลิปเดียวคลิปยาวเฮ็ดไปพี่น้องสตอรี่ก็เฮ็ดไป